แซ่บๆนำกันครับ มื้อนี้คิดอยากกินแกงปลากะแยงใส่หน่อไม้ส้มนะครับ ปลาในตู้ที่เรามีบ่ทันได้พอแกง เดี๋ยวมื้อนี้สิโชว์ฝีมือในการเฮ็ดแนวกิน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องจ่าเท่ห์หมู่แต้ว พอดีกับมื้อนี้ฝนตกแรงนะครับ จนน้ำขังจนน้ำท่วมท่อนะครับ จั่งใดมื้อนี้ปลากะแยงต้องออกแน่นอน มื้อนี้ออกมาผู้เดียวนะครับ หมู่แต้วเพิ่นเข้าเวร เดี๋ยวเพิ่นสิกลับมากินข้าวตอนสองทุ่มนะ แนวเราอยากกินกับบรรยากาศมันช่างเหมาะเจาะกันอีหลี เว้าบ่ทันขาดคำก็หนึ่งแต้มครับ ปลากะแยงที่เราสิไปแกงใส่หน่อไม้ส้ม พอมาถึงหมายนะครับ ปลามันขึ้นหลายคัก หลายจนต้องไปเอาข่ายมากางนะครับ แต่ผมสิแยกเป็นสองคลิปนะ สำหรับคลิปนี้ขอเป็นการใช้สงวกกับการเฮ็ดแนวกินนะครับ วิถีชีวิตของบ่าวกาฬสินธุ์พลัดถิ่นนะครับ ที่เคยหาอยู่หากินกับตากับยายตั้งแต่น้อยๆ แต่ก่อนผมก็เป็นพลทหารนะครับ ก็เลยไปสอบนายสิบ อาจสิเป็นเพราะดวงหรือฟลุกนะครับ ก็เลยได้มาเป็นนายสิบอยู่เพชรบูรณ์นะครับ บ้านก็กลับปีละเทื่อ ก็เลยพอมีวิชาติดตัวมาหาอยู่หากินอยู่เพชรบูรณ์นะครับ ทุกมื้อนี้เป็นบ้านะครับ บ้าหาปลา คลั่งไคล้ในการหาปลา ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมหรือมักในสิ่งเดียวกันนะครับ หรือหนุ่มอีสานพลัดถิ่นที่ไปเฮ็ดงานในเมืองกรุงเมืองหลวงนะครับ ที่คิดฮอดบ้านที่บ่มีเวลาได้ไปหาอยู่หากินคือจั่งตอนอยู่บ้านนะครับ ก็มาเบิ่งช่องจ่าเท่ห์หมู่แต้วได้นะครับ เพราะว่าผมก็เฮ็ดให้ผู้เฒ่าทางบ้านเบิ่งคือกันแบบนี้ จั่งใดก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจกดติดตามแหน่เด้อครับ พอดีได้ปลามาหลายนะครับ ก็เลยสิเฮ็ดจักสองสามเมนูนะครับ สำหรับเมนูแรกของเราค่ำคืนนี้นะครับ ก็สิเป็นแกงปลากะแยงใส่หน่อไม้ส้มนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งหอมแดงกระเทียมนะครับ คั่วให้มันหอมๆก่อนนะครับ แล้วก็เติมน้ำเพิ่มตามที่เพื่อนต้องการนะครับ แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ส้มนะครับ ปรุงไปพร้อมเลยนะครับ ก็สิใส่ผงชูรส ปลาแดก น้ำปลา พอน้ำเดือดเราก็ใส่ปลากะแยงลงไปเลยนะครับ บ่ต้องคนนะครับ ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักอีตู่ เสร็จเรียบร้อยครับหนึ่งเมนู ดื่มน้ำให้ชื่นใจก่อนนะครับ ได้พริกเกาหลีมาจากแมคโครนะครับ เป็นพริกป้ายเหลืองนะครับ ก็เลยสิมาเฮ็ดน้ำพริกหนุ่ม ผมใช้อบแทนนะครับ เพราะว่าเฮ็ดหลายเมนูไปจี่คงสิบ่ทัน เมนูนี้แนะนำให้จี่นะครับ เพราะว่ามันสิมีความหอมของกลิ่นพริกนะครับ มันสิได้อรรถรสในการกินมากกว่า มักรสชาติแบบใดก็ปรุงเอานะครับ ปิดท้ายด้วยต้นหอมที่มันเหลือจากแกงผักกะแยงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปนึ่งปลากันต่อ ได้ปลานิลมาตัวหนึ่งมันเข้ามุ้งดักกุ้งนะตัวเนี้ย ส่วนปลานิลผมก็สิหมักแต่เกลือกับผงชูรสนะครับ แล้วก็ตำกระเทียมใส่จักหน่อย ผักบุ้งก็ได้มาข้างสระ ผักกะหล่ำผักหยังก็เหลืออยู่ในตู้นะครับ ก็เลยเอามานึ่งใส่กัน นึ่งผักผมก็เอาแค่นี้พอนะครับ พอได้ลวกๆ พอได้ยำกึดๆๆนะครับ ตอนนี้แนวกินเราก็เรียบร้อยหมดทั้งสามจานแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆให้ผมจักคะแนนครับ กับการเฮ็ดแนวกินมื้อนี้นะครับ มาเด้อครับเพื่อนๆมากินข้าวนำกัน